ครับหัวข้อนี้นะครับ หัวข้อสุดท้ายผมก็จะมาสอนเรื่องการตัดลูปเพื่อใช้งานนะครับสำหรับลูปที่ผมตัวนี้นะครับ ผมจะให้เพื่อนๆไปลองตัดเล่นกันดูด้วยนะครับ ก็จะแจกกันไปเลยแล้วกันนะครับ ทีนี้การตัดลูปเราก็จะเข้าไปที่โปรแกรม ACID Pro กันนะฮะ เมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าอาจจะมีงานค้างอยู่บ้างหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เราก็จะไปที่ไฟล์ New นะครับ แล้วก็โอเคนะฮะ จากนั้นเราก็จะนำเพลงมาใส่นะครับ แต่ก่อนที่จะนำเพลงมาใส่นะครับ เราต้องรู้ก่อนนะครับว่าเพลงที่เราจะมาตัดเนี่ย beat เท่าไหร่นะฮะ จะใช้วิธีการดู beat ที่โปรแกรม Visual ก็ได้นะครับ หรืออาจจะเป็นโปรแกรมอื่นๆก็ได้นะครับ ทีนี้เราก็เมื่อรู้ beat แล้วนะครับ เราก็จะมาตั้ง Tempo Key ตอนนี้ผมรู้ beat แล้วว่าตัวที่ผมจะมาตัดคือ 150 นะครับ ผมก็จะไปที่ Tempo Key นะครับ เหมือนการทำเพลงครั้งแรกนะ ผมก็จะตั้งคีย์ไปที่ 150 นะครับ Tempo Key มาตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาใส่เพลงกัน เพลงที่เราต้องการที่จะตัดลูปนะครับ แล้วก็ลากมาใส่เช่นเคยนะฮะทีนี้ก็จะปรากฏหน้าต่างถามขึ้นมานะครับ บางทีก็ไม่ถามหรอกนะครับ แล้วแต่ความยาวของเพลงด้วย แล้วแต่อารมณ์ของมันด้วยนะฮะ ทีนี้ถ้ามันถามขึ้นมาเราก็กด cancel เลยนะครับ ทีนี้เพื่อความชัวร์นะครับ เวลาเราทำงานแล้วเพื่อความละเอียดนะครับ เพื่อไม่ให้ผิดพลาดเราก็ต้องไปที่ตรงนี้นะครับ ที่เมาส์ผมชี้กำหนดคุณสมบัตินั่นเองนะครับ เราก็จะคลิกขวานะครับ ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ไป property แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็จะเลือก ACID Type นะครับ บางทีอาจจะเป็น Beat Maple มาก็ได้นะครับ หรือจะเป็น loop นะฮะ บางทีโปรแกรมมันก็ตั้งมาให้มั่วนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนเป็น one shot นะครับ ตรงนี้เปลี่ยนเป็น one shot แล้วนะครับ แล้วก็กากบาทปิดได้เลยนะครับ มาตรงนี้นะครับ เราก็จะมาตั้งคลื่นเสียงให้ตรงกับห้องเสียงนะครับ เราก็จะเห็นว่าจะมีเส้นที่ปลายนิ้วนะครับ จะเห็นว่าจะมีช่องนะครับ นี่คือห้องเสียงนะฮะ ทีนี้เราก็จะเริ่มต้นตัดกันที่จุดหนึ่งนะครับ 5.1 9.1 อะไรจุดหนึ่งก็ได้นะครับ อาจจะเลยออกมาก่อนนะครับ เพื่อจะได้ขยับขยายกันได้ง่ายนะครับ ทีนี้เราก็จะซูมกันเข้าไปนะครับ ซูมเข้าไป ซูมเข้าไปนะครับ ผมก็จะซูมเข้าไป ทีนี้ผมก็จะเลื่อนคลื่นเสียงนะครับ ส่วนคลื่นเสียงที่เราจะเลือกมากำหนดนะครับ เราจะใช้เสียงคลิกดัมหรือเสียงกระเดื่องนะครับ ตึ๊บๆนะครับ เราก็จะมาลากใส่ให้ ลากให้มันตรงกับ เส้นนะครับ ที่กระพริบกระพริบนะครับ 5.1 นะเราก็จะขยายเข้าไปนะครับ อาจจะใช้วิธีฟังก่อนนะครับว่าเสียงตึ๊บมันอยู่ตรงไหนนะครับ เราก็ต้องฟังก่อนนะครับ แล้วก็ดูให้ดีนะครับว่าคลื่นตัวไหน เมื่อเรารู้แล้วเราค่อยมาขยับให้ตรงกับเส้นนะครับ ส่วนการขยับยังไงอะไรนะครับ ก็จะเหมือนกับการตั้งเพลงหลักนั่นเองนะครับ ก็กลับไปดูวิดีโอเก่าๆนะฮะ ทีนี้เราตั้งตรงแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็จะมา ลบส่วนเกินออกนะครับ ก็คือด้านหน้านะครับ แล้วก็อาจจะหดอย่างนี้นะครับ หรือ ใช้ยางลบนะครับ ตรงนี้ กดลบ แล้วก็มาลบ ก่อนหน้าเส้นนะครับ อย่าลบหลังเส้นนะครับ มาลบที่หน้าเส้น ตรงนี้นะครับ ก่อน 5.1 พอลบไปแล้วนะครับ เรียบร้อย ทีนี้เราก็กดที่ดินสอเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มากดที่เมาส์ผมชี้นะครับปุ๊บ อีกส่วนก็จะสว่างนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็จะทึบนะครับ แล้วก็กดให้ไอ้ส่วนที่เราไม่ต้องการทึบ แล้วก็กด delete ไปนะครับ บางทีเราผิดพลาดนะครับ อาจจะไปลบทั้งอันเลยนะฮะ เราก็จะใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับ กลับไปนะครับ ถ้าเราทำผิดนะครับ แล้วก็กดไปปุ๊บ มันก็จะกลับมานะครับ งานกลับมา กดไปกี่ครั้งก็กลับมาสิ่งที่เรากลับ ไปนะครับ เหมือนย้อนเวลานั่นเองนะฮะ ทีนี้เราลบส่วนไม่ต้องการออกแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ถอยอัตราขยายเข้ามานะฮะ เอาอัตราขยายน้อยๆนะครับ ทีนี้เราก็จะ ขยับ ให้มันมาชิดทั้งอันนะครับ ทั้งเสียงก็ให้มาชิดกับ 1.1 เลยนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้น จากนั้นเราจะเริ่ม ตัดกันนะครับ แล้วก็จะใช้วิธีนับช่องนะครับ ที่นิ้วปลายนิ้วมือนะครับ เราก็จะนับ กันเป็นเลขตัวเลขนะครับ ก็จะมีตัวเลขดังต่อไปนี้นะครับ 1 ช่อง 2 ช่อง 4 ช่อง 8 ช่อง 16 แล้วก็ 32 ครับ แต่การตัด ให้ส่วนมากผมก็จะตัดอยู่กันช่วง 4 หรือ 8 นะครับ แต่อัตราขยายนะครับ การขยายก็จะไม่ซูมเข้าไปลึกนะครับ ก็จะใช้น้อยๆนะครับ เราก็ใช้น้อยๆนะฮะ แล้วทีนี้เราก็จะมาทดลองฟังก่อนนะครับ ทดลองฟังให้มันเป็น loop ก่อนนะครับ เราก็จะให้ระบบการเล่นวนนะครับ จะเห็นตรงนี้นะครับที่เมาส์ผมชี้นะครับ พอเมาส์ไปชี้ส่วนท้ายนะครับ ก็จะสามารถเลื่อนขยับได้อย่างนี้นะครับ เราก็จะเลื่อนที่เราต้องการนั่นคือ 4 ช่องนะครับ จากนั้นเราก็จะมากดตรงนี้นะครับ ที่เมาส์ผมชี้ loop playback นะครับ กดปุ๊บ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นสีน้ำเงินขึ้นมา ทีนี้เราก็จะมาเริ่มเล่นนะครับ ทดลองฟังตรงนี้นะครับ ที่เมาส์ผมชี้ตรงนี้ก็เป็น play play ก็จะเล่นตาม cursor ที่กระพริบนะครับ cursor กระพริบอยู่ตรงไหนก็จะเล่นเริ่มเล่นตรงนั้นนะครับ ส่วน play from start ก็จะเริ่มเล่นตั้งแต่ต้นเพลงนะครับ ตั้งแต่หัวเลยนะครับ ผมก็จะเริ่มผมจะเล่นให้ฟังนะครับ ว่ามันวนตามที่เราต้องการไหมนะครับครับก็โอเคนะครับ แต่ถ้าเกิดเราตั้งไม่ตรงห้องเสียงนะครับ เราขยับเรากำหนดไม่ตรงนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ถ้าเราตั้งไม่ตามที่ผมบอกนะครับ ไม่ตามหลักนะฮะ เดี๋ยวผมจะเล่นให้มันวนให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงครับ ก็จะเห็นว่าไม่ work นะฮะ ทีนี้นะครับ เมื่อเราได้แล้วนะครับ ทั้งหมด 4 ห้องนะครับ ก็คือเป็น loop เราก็จะมาตัดส่วนท้ายส่วนที่เกินนะครับ ก็คือช่องที่ 5 นะครับ ที่เราไม่ต้องการ เราก็ไปที่ยางลบนะครับ เราก็จะลบที่หลังเส้นนะครับ แล้วก็ลบไปนะคะ แล้วก็ไปที่ดินสอ แล้วก็กดให้มันทึบนะครับ อันส่วนสุดท้ายนะฮะ แล้วก็ผมก็จะ delete ทิ้งไป ทีนี้เราก็จะได้มาแล้วนะครับ 1 ลูปส่วน volume นะครับ เราก็จะตั้งเป็นที่0 เดซิเบลนะครับ แต่ตรงนี้ผมก็จะตั้งเป็น -6 นะครับ เพื่อความไม่ดังเกินไปตอนบันทึกวิดีโอนะฮะ ทีนี้เราก็จะมาเซฟนะครับ การเซฟนะครับ การเซฟเมื่อเราทำเพลงเสร็จแล้วนะครับ ไม่ว่าจะรีมิกซ์เสร็จแล้วนะครับ หรือจะทำ loop หรือจะเซฟเสียงนะครับ เราก็จะมากดที่เมาส์ผมชี้นะครับ นี่คือการเซฟให้มันเป็นเพลงนะครับ ตรงนี้ที่เมาส์ผมชี้นะครับ ก็เป็นการเลือกโฟลเดอร์เป้าหมายที่จะไปเก็บนะครับ ผมก็เลือกไปนะฮะว่าจะไปเก็บที่ไหน ผมก็เลือกไปง่ายๆแล้วกันนะครับ Desktop นะฮะ ทีนี้ file name นะครับเราก็ตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อไป loop 1 loop 2 loop 3 loop 4 แล้วก็ save type นะครับ เราก็จะเลือกเป็น wave นะครับจำไว้ว่าต้องเลือกเป็น wave เท่านั้นนะครับ เพราะ MP3 ผมลองแล้วนะครับ เวลามาใส่เป็น loop นะครับ ไม่ตรงนะครับ beat ผิดนะฮะ ก็เลือกเป็นไฟล์ wave นะครับ เวลาเซฟ ส่วนถ้าเป็นเพลงแบบว่าทำเพลงเสร็จแล้วก็เซฟเป็น MP3 นะครับ ก็เลือกตรง save type เอาแล้วกันนะครับ ให้ถูกนะฮะ ทำ loop ก็เซฟเป็น wave นะครับ จากนั้นก็กดเซฟได้เลยนะฮะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้ loop 1 loop นะครับ แล้ววิธีการเซฟโปรเจกต์นะครับ เซฟงานเอาไว้ทำวันหลังนะครับ ก็คือเราจะไปที่ไฟล์ที่เดิมนะครับ แล้วก็ save as นะครับ จากนั้นก็ตั้งชื่อนะครับ file name ชื่ออะไรชื่ออะไรก็ตั้งไปนะครับ เหมือน Word นะฮะ แล้วก็กดเซฟไปนะครับ จากนั้นก็งานก็จะเก็บสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ ทีนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการตัดนะฮะ